สวัสดีครับ ผมยูเองจากช่อง Cr@wZero นะครับ คือผมตั้งใจจะทำ YouTube และคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผม เพราะเนื่องจาก เดี๋ยวไปดูเอาในคลิปนะครับ คลิปแรกของผมมีอาการเขินไมค์อย่างรุนแรง แล้วก็ในเกมไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมาก ผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นหวังว่าพวกคุณจะให้โอกาสผมนะครับ ขอบคุณครับ ครับพี่ โอเคครับ พี่ชายของผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับยูเองนะ คือเรื่องเป็นอย่างนี้เหมือนที่ต้นคลิปแหละครับว่า พี่ชายของผมส่งไอเกมมาให้ผมเล่น พี่ชายแสนรักของผม ส่งเกมนี้มาให้ผมเล่น พี่เอ้ยแบบมันมีเกมเป็นล้านเกมไหมพี่ แต่พี่เลือกส่งไอ้ RUSSIAPHOBIA มาให้ผม <laughs> โคตรรักมึงเลยว่ะพี่ โอเคฮะ เรามาดูกันก่อนมีภาษาอะไรกันบ้าง แม่งมีไทยด้วยไหม เอาไทยแล้ว โอเค โอเค เราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับทุกคน มีแม่ง4ด่านไหม House Park Street Forest เฮ้ยเล่นด่าน House กันแล้วกันปลดล็อกอาชีพเป็นภูมิแต่ละคนไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> พัดพูดทิศกว่าทิศนิ้วแม่งเอ้ยพี่ชาย
What's going on?
You should go out and vote.
Who is it?
โจไบเดนโหจุดโฟกัสมึงดีมากเลย
What the f***? Okay, looks like yesterday was fun.
<laughs>
Time to get up.
ทำไมมันแหลกอ่ะ
I need to clean the house. I hope the neighbors don't notice me.
แหลกจากอะไรอะคุณ โอ้โห ให้ตายอะ YouTube อย่าแบนเด้อคลิปเปิดผมเองอะ No horny นะครับ ช่องผมห้ามมีใคร horny เดี๋ยวช่องติดเหลือง นี่คลิปแรกนะคุณ เลิก horny นะ ให้ตายอะฉากนี้คงต้องคัดรัวๆดูหน้าแม่นางสิ ไม่แหลกแล้ว แต่ trailer มันแหลก
Зависит ее настоящее
อะไรนะ
и будущее.
ของขวัญ8กระเป๋าเงิน8 อุจจาระ 4แฟลชไดรฟ์1
Будущее нашей. Только вместе мы решим, которые стоят сегодня перед обществом и страной. Наши
โอเค
это основа достижения любых
เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ
целей. Эти ценности нам передали героическое, несгибаемое поколение.
Master.
Наступающий
Dungeon.
Мы будем отмечать 75 лет Победы.
อ๋อเป่าเงิน ทำความสะอาด
Deep Dark Fantasies.
От всей души поздравляю с новогодними
เชี่ยอะไรข้างนอกวะ
Dungeon.
ครับเสียงก็ดังขึ้นมาพี่
людей старшего,
Next door.
แป๊บนึงนะเสียงโคตรดังเลยทุกคน
всех, кто прошел через тяжелейшие испытания
อะไรคือบริ
ради будущего нашей.
เอาไมเมาส์โอเค
Bondage.
Низкий вам,
กราฟิก
Fuck you.
การควบคุมอ่ะหลัก
дорогие друзья, встреча.
Stick finger.
Мы всегда готовимся заранее. И несмотря на множество,
Ass.
главным считаем
Tom.
человеческих отношений и дружеского.
Fisting.
ลดเสียงนะครับทุกคน
Мы стремимся сделать для других
Deep Dark Fantasy.
เฮ้ย
подарками.
Мне 54 года, я вас всех ебал, танкисты долбоебы, хуй сосать работа ваша, меня зовут Саша.
Ah, that's good.
เดี๋ยวนะ
Ah, that's good. Ah, that's good.
อ๋อ that's good.
А, ну да.
ดูหน้ามันดิ พี่กอล์ฟ เราซื้อไปอะไรในเกมพี่ ดูแม่งดิ โอ้โห ชีวิต ก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมีมของคนรัสเซียนะ แต่ว่า <laughs> มันคือตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
Волчара!
<laughs> เข้ามาในห้องแล้วนะ
Бан нахуй. I have you in anus.
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ <laughs> แค่เข้ามาในห้องนี้มันก็ตามเข้ามาไม่ได้แล้ว ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ดูสภาพแล้วเหมือนมันเมาวอดก้าหนักมากเลยละทุกคน
А ты что, дебил чи лох? Я хуй пойму, дебил, иди нахуй. I have you in anus.
ก็ตามภาพเลยทุกคนตัวละครมันบั๊กติดประตูอยู่ทำให้ผมออกไม่ได้ เฮ้ย เกม พี่ก๊อฟส่งอะไรมาให้ผมเล่นวะ
You beautiful. I love you.
Ah, that's good.
Женскую берлогу. А, ну да.
บั๊ก
Блять, да почему ты так, блядь, хуёво, блядь, уебан, блядь! Блядь, не беси меня, блядь!
แล้วจะจบยังไงในเกมบ้าเนี่ย
Ты за кого меня держишь? Нахуй надо, я что, гей, что ли? Блядь! Все, блядь, пизда, до свидания, амиавер, блядь, тварь. Ты за кого меня держишь? Нахуй надо, я что, гей, что ли? Мне 54 года, я вас всех ебал, танкисты долбоебы. Хуй сосать, работа ваша. Меня зовут Саша. Блядь, не беси меня, блядь!
ไอเวน
Ah, that's good.
Nice.
<laughs>
Ля какая!
Hmm. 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 Hmm.
Блять, не беси меня, блять!
Ah.
А, ну я...
Ah, that's good.
Ты за кого меня держишь, нахуй надо? Я что, гей, что ли? А, ну да. Всё, блядь, пизда, до свидания.
That's how the story ends.
The fuck? ดูหน่อยสิ <laughs> แต่งอย่างนี้มาลดน้ำหน้าบ้านเหี้ย เออกูเล่จบจริงเหรอ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพี่ ตัวไม่สมส่วนเลยอ่ะ อ๋อรู้ละ ถ้าทุกคนเคยดู The Mafia นะมาเฟียภาค3ไม่มาเฟียภาค1กับภาค2อ่ะจะเป็นอย่างนี้ นะครับผมลองเช็คดูนะ วีโต้สกาเลต้ากับโจอะ แต่นี่ไม่ใช่นะผม <laughs> เป็นเวอร์ชัน RUSSIAPHOBIA <laughs> ดูหน้าแม่งโต
As we can.
Расстрел школьника.
สามอย่างแต่สายยางแม่งมีแค่ส่วนหน้าเวนเนอะ ก็ หมวดออนไลน์เลยนะ ก็จบกันไปแค่นี้นะครับผม ผมคงไม่มาเล่นต่อฮะ <laughs> คลิปแรกกู พี่กอล์ฟอะไรเนี่ย พี่ให้อะไรกูมา ไอ้เกมเป็นล้านเกมให้มึงเลือกให้กูพี่มึงเลือกเกมแค่นี้ให้กู ตบอกเลยพี่ก๊อฟภูมิใจชิบหายเลยมึงเป็นพี่เนี่ยพี่ โอ้ยพอพอพอเลิกเลยพี่เจอกันงั้นนะ ก็ ฝากช่อง <laughs> ไม่อยากฝากช่องเลย <laughs> ฝากช่องเลยค่อยพูด <laughs> ฝากช่อง Cr@wZero ไว้ในใจนะครับทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ไปหาได้ใน Steam ซึ่ง ผมไม่แนะนำอย่างแรงเลยอย่าไปโหลดมาเล่นกันนะทุกคนผมแนะนำนะมันเสียเวลาและไม่ได้เหี้ยอะไรเลยด้วยซ้ำนะทุกคน <laughs> ถ้าอยากเห็นผมเล่นอีกก็ส่งมาในใต้คอมเมนต์นะฮะ แต่ <laughs> กูไม่อยากเล่นแล้วอะ